สวัสดีค่ะ พี่ซูปังไม่ไหว ขึ้นเทรนด์โลก ฉลองโชว์สีผมใหม่ กลายเป็นที่พูดถึงแชร์ไปทั่วโลกออนไลน์อย่างรวดเร็วค่ะ สำหรับความปังแบบเกินต้านของพี่ใหญ่จีซูจาก BLACKPINK ที่ล่าสุดในวันที่ สี่ สิงหาคม สองพันยี่สิบเอ็ด ก็ออกมาโพสต์ภาพลับเซอร์ไพรส์แฟนๆบนอินสตาแกรมที่มีผู้ติดตามมากกว่า สี่สิบสามจุดเก้า ล้านคน อวดสีผมบลอนด์พร้อมข้อความที่เขียนไว้ว่า เพื่อเป็นการฉลองที่ The Movie ปล่อยแล้ว ฉันเลยปล่อยรูปผมบลอนด์ที่ฉันซ่อนไว้ด้วย คีคี ฉันรักบลิ๊งค์นะคะ จากภาพต้องบอกเลยว่าสวยมาก น่ารักสุด สงสัยพี่รู้ว่าบลิ๊งค์เขาถามถึงบ่อย เลยจัดให้ชมกันเต็มๆ เนื่องในวันพิเศษ ในขณะเดียวกัน แฟนๆ ก็ส่งข้อความจีซู ขึ้นเทรนด์โลกอย่างรวดเร็ว รวมถึงขึ้นเทรนด์ใน สามสิบเจ็ด ประเทศทั่วโลกหลังลงรูปผมบลอนด์ และนี่ค่ะก็เป็นอัปเดต Impact ความปังของพี่ซูกับภาพลับสวยๆ ที่ทำเอาแฟนๆ ใจละลาย ขืนมาแบบนี้บ่อยๆ มีตายกันยกด้อมแน่นอน ส่วนเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไร ก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันใต้คลิปได้เลย อัปเดตข่าวสารสาระดีๆได้ที่ช่อง PAK DANG ค่ะ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ